สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผลลาวพัฒนานะครับเมื่องวดที่แล้วนะครับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ ผลออก สามเจ็ดหนึ่ง นะครับล่าง หกสาม นะครับของเราก็เข้ามาทั้ง เลขฟันและเลขจอนะครับทุกท่านนะ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เรามาสู้กันต่อนะครับพัฒนาแนวทางลาวพัฒนานะครับ แนวทางของลาวพัฒนาเราแล้วก็มีเข้ามีหลุดนะครับทุกท่านนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับทุกท่านนะ ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบเก้านะครับทุกท่านนะ เดือนตุลาคมนะครับสองห้าหกสามนะครับทุกท่าน เลขเด่นนะครับทุกท่านนะ เลขเด่นนะครับ ผมวางให้เป็น สามแล้วก็หนึ่งนะครับทุกท่านนะ สำหรับลาวพัฒนานะครับ เธอเจาะนะครับทุกท่าน ผมให้ สามสี่นะครับทุกท่าน สามหกนะครับ สามห้านะครับ สามแปดนะครับ สามสองนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งห้านะครับทุกท่าน หนึ่งแปดนะครับ และ หนึ่งสามนะครับทุกท่านตัวเจาะตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับทุกท่าน ผมฟันสามให้นะครับทุกท่านนะสำหรับวิ่งด้วยนะครับ สองตัวนะครับผมฟันให้ สามหกนะครับทุกท่านนะตัวเดิมนะ สามแปดนะครับ และสามสองนะครับทุกท่าน หนึ่งหกนะครับ หนึ่งแปดนะครับ และ หนึ่งสามนะครับทุกท่าน เลขสามตัวนะครับวางให้เป็นหกชุดนะครับท่านนะ จะได้มีโอกาสแตกสามตัวกันนะครับทุกท่าน ให้เป็นหก สามหกนะครับทุกท่านนะ ตามเลขฟันเลยนะครับ หกสามแปดนะครับ หกสามสองนะครับ หกหนึ่งหกนะครับ หกหนึ่งแปดนะครับ และ หกหนึ่งสามนะครับทุกท่าน ผมขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับถูกหวยรวยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมแนวทางของผมนะครับ